กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับ อยู่กับพี่ฟูนะแล้ววันนี้ก็อยู่กันในเกม You vs 100นะครับผม Skibidi นะครับอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมเราลองไปเล่นกันเลยนะครับผมเลเวล1ไปพี่มีปืนกล ว้าวว้าว เฮ้ยโอ้โหอะไรวะน่าโอ้โห มาดิมาดิครับก็มาดิโอ้โหโถเยี่ยวโถส้วมก็มาว้ายพี่จูหลบกิ้งหลบครับโอ้โหเมาส์เร็วมาก เมาส์เร็วมากอย่าเข้ามา อีผีว้ายอย่าเข้ามามันจะไม่ยอมรู้เลยซิบิดิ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 เลยอย่าเข้ามาอีผีบ้าเอ้ย มันซิกิบิดิซิกิบิดิ นี่ไง โอ้โอ้ลูกซองเว้ย นี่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 สเก เกมเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เอาระเบิดไปกินเอาไป เอาไป เอาไป เฮ้ย ว้า ย้ายตายได้พวกหน้าโถส้วมเฮ้ยเฮ้ยอย่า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  มาดิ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 ไอ้ล่าโถวายหน้าเดียวซะด้วยไปเปลี่ยนหน้าเลยละนี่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  นี่แหละนี่แหละนี่มาเด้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 ว้ายหลบมาเด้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 เด้เด้เด้ โอ้โหไอ้เออเออเออจะหมดแล้วจะหมดแล้วไอ้ฟู มึงทำได้ นี่ไง ด้วยมีไทยไหม มีทุกภาษายกเว้นภาษาไทย เฮ้ยมีภาษาไทยด้วย เช็ดแค่ เอาว่า มีภาษานี่ดูโฆษณาเพื่อเอาปืน เฮ้ยดูสักหน่อยแล้วกันนะฮะ มาเลยว้าว เข้ามา ไอ้พวกหน้าชักโครกโอ้โหโหดมาก มาดิ มาดิครับโอ้โหอย่างโหดเลย มาดิ มาดิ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 เฮ้ยหลบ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 มาดิครับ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 เฮ้ยมาดิมาดิเก๋าเหรอเก๋าเหรอเฮ้ยโคตรโหดโคตรโหดโอ้โห โคตรเอา โอเคครับก็สมควรแก่เวลาแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากนะฮะเอาไว้เจอกันวันอาทิตย์ว่าจะหาเกมอะไรเล่นอีกนะครับเอาไว้เจอกันสำหรับ EP นี้ขอตัวไปก่อนก็อย่าลืมไปหาเล่นกันด้วยกับเกม You vs 100 นะครับไปเจอกัน